สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบ PAT ปี 52 นะคะ ยกตัวอย่างเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับสถิตินะคะ โจทย์มีอยู่ว่า ผลการสอบของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงความถี่ดังนี้ คะแนน 30-39 ความถี่เท่ากับ 2 40-49 ความถี่ 5 50-59 ความถี่ 8 60-69 ความถี่ 7 70-79 ความถี่ A 80-89 ความถี่ B 90-99 ความถี่ C ค่ะ เมื่อ A B และ C เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้าควอไทล์ที่ 1 ของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ 54.5 แล้ว นักเรียนทั้งหมดในห้องนี้มีจำนวนเท่ากับข้อใด 1 36 คน 2 40 คน 3 44 คน 4 48 คน 5 52 คนนะคะ เมื่อมีการแจกแจงความถี่มาแล้ว เราต้องสร้างตารางหาความถี่สะสมค่ะ ความถี่สะสมของชั้นนี้เท่ากับ 2 2 บวกกับ 5 เท่ากับ 7 7 บวก 8 เท่ากับ 15 15 บวกกับ 7 เท่ากับ 22 นะคะ ส่วน A B C เราจะทิ้งไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราเป็นจำนวนที่เรารวมจะต้องหา ควอไทล์ที่ 1 เขาให้มาแล้วเท่ากับ 54.5 นะคะ เพราะฉะนั้นควอไทล์ที่ 1 อยู่ในช่วง 50-59 แล้วเราก็จะนำมาหาในสูตรควอไทล์นะคะ ควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ L บวก I วงเล็บ n ส่วน 4 ลบซิกมา FL ส่วน F ควอไทล์ที่ 1 L คือค่าน้อยสุดของอันตรภาคชั้นนั้นๆ ก็คือชั้นที่ควอไทล์อยู่ก็คือ 50 เราต้องนำไปลบกับ 0.5 เราจะได้ L ก็คือ 49.5 นะคะ ส่วน I คือความกว้างของอันตรภาคชั้นที่ควอไทล์อยู่ก็คือ 10 นะคะ N คือจำนวนที่เราจะหา ส่วนซิกมา FL คือความถี่ของชั้น ความถี่สะสมของชั้นอันตรภาคก่อนหน้าก็คือ 7 นะคะ ส่วน F ควอไทล์ที่ 1 ก็คือความถี่ที่ชั้นอันตรภาคนั้นอยู่ก็คือ 8 ค่ะ เมื่อเรานำมาแทนค่านะคะ จะได้ควอไทล์ที่ 1 เท่ากับ 54.5 เท่ากับ 49.5 บวก 10 วงเล็บ n ที่เราจะหาส่วน 4 ลบ 7 นะคะ ส่วนด้วย 8 วิธีการแก้สมการก็คือ นำ 49 ย้ายไป ลบกับ 54.5 นะคะ 49.5 เท่ากับ 10 วงเล็บ n ส่วน 4 ลบ 7 ส่วน 8 เมื่อเราลบออกมาจะได้เท่ากับ 5 นะคะ ดังนั้นเราก็จะย้าย n มาเพื่อทำให้หาค่าง่ายขึ้น เราก็ต้องจัดรูปสมการใหม่นะคะ 5 คูณ 8 เท่ากับ 40 40 ส่วนด้วย 10 เท่ากับ 4 4 บวก 7 เท่ากับ 11 นะคะ คูณด้วย 4 ที่อยู่นอกวงเล็บ จะเท่ากับ 44 คนค่ะ เพราะฉะนั้น n เท่ากับ 44 คน คำตอบก็คือข้อ 3 นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ